สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่นะครับผมในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะหลังจากที่อีเวนต์ตัวละครผ่านพ้นไปนะครับผมอีเวนต์ใหม่ต้องเป็นอีเวนต์จี้อย่างแน่นอนนะครับผมและในวันนี้มีจี้ใหม่นะครับผมเพิ่มเข้ามาในเกมด้วยนะครับผมนั่นก็คือจี้ที่ เกือบลืมไปแล้วนะครับผมว่ามีจี้นี้อยู่เนาะยินดีต้อนรับนะครับผมจี้รองเท้าแลนด์มาร์คนะครับผมเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยของเราอย่างเป็นทางการนะครับผม จี้นี้นะประวัติของเขานะครับผมเขาจะเข้ามาหลังจี้รองเท้านินจานะครับผมทำให้เราเลือกลักนะครับผมว่าจะใช้รองเท้านินจาหรือว่ารองเท้าแลนด์มาร์คแทนเนาะแต่ก่อนอื่นนะครับผมเราก็ไปดูความสามารถของรองเท้าแลนด์มาร์คก่อนก็แล้วกันรองเท้าแลนด์มาร์คนะครับผมความสามารถก็คือเมื่อเราทำการก่อสร้างมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะย้ายไปพื้นที่ของฉันนะครับผมพร้อมกับมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าเกิดว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงจะมีโอกาสออกนะครับผมอัปเกรดแลนด์มาร์คนะครับผมก็อัปเกรดตามลำดับเนาะก็คือถ้าเกิดว่าเรามีเมืองสามหลังเมืองธงเมืองหนึ่งหลังสองหลังนะครับผมแล้วก็อัปเกรดพื้นที่ตรงนั้นก่อนถ้าเกิดว่าเราเล่นทีมนะครับผมแล้วทีมเรายังมีเมืองที่มันยังไม่เป็นแลนด์มาร์คนะครับผมก็อัปเกรดของเมืองทีมก่อนนะครับผมส่วนอย่างสุดท้ายเนาะถ้าเกิดว่าเราไม่มีเมืองหรือว่า ทีมไม่มีเมืองหรือว่าไม่ได้เล่นทีมนะครับผมก็อัปเกรดพื้นที่ว่างแบบสุ่มไปเลยนะครับผมเมื่อไม่แสดงผลนะครับผมบวกเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่านี่คือความสามารถของน้องเขานะครับผมแล้วก็ที่บอกไปตอนเมื่อกี้เนาะก็คือ อันเนี้ยมันจะมาหลังกับรองเท้านินจานะครับผมแล้วรองเท้านินจากับรองเท้าเนี้ย วิธีการใช้มันแตกต่างกันเนาะรองเท้านินจาไว้เหมาะกับตัวละครที่มีความสามารถในการก่อสร้างแลนด์มาร์คอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่ารองเท้านินจา ให้ลดไปก่อนเนาะโอเคถ้าเกิดว่ารองเท้านินจาวาร์ปอ่ะเราจะได้ทอยต่อดังนั้นอ่ะเราจะได้ทำ action ต่ออีกสักหนึ่งอย่างในการทอยต่อนั้นนะครับผมส่วนรองเท้าเนี้ยมันเหมาะกับตัวละครที่ไม่มี วิธีการสร้างแลนด์มาร์คเป็นของตัวเองหรือว่าช่องจี้เต็มแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเอ้ยเอาช่องเอาแลนด์มาร์คมาใส่แทนวาร์ปเนี่ยน้องก็จะไม่ไม่แบบ เอ่อ ค่อนข้างที่จะ เคลื่อนย้ายไปไหนไม่ได้อะแล้วจะทำให้เรานั้น ออก action อะไรไม่ได้สักหนึ่งอย่างอย่างเงี้ยเออก็เลยต้องเอาจี้นี้มาแทนนะครับผมแลกกับการที่ไม่มีทอยต่อเนาะก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับผม สรุปที่เราไปเมื่อกี้มีประโยชน์ไหม ไม่มีนะครับผมเพราะว่าประโยชน์ของเรานั้นจะไม่เกิดขึ้นได้นะครับผมถ้าเราไม่หาเขานะครับผมจี้นี้นะครับผมก็จะสงวนอยู่ที่ แลนด์มาร์คบ้านผีสิงนะครับผมสี่ชิ้นเราก็เอามาแลกได้เลยนะครับผมก็เทียบเท่ากับรองเท้านินจาเลยเนาะถ้าถามลุงนะครับผมว่าลุงอ่ะอยากได้จี้ไหนลุงอยากได้รองเท้านินจาเอาไปเล่นกับน้อง ลืมชื่อนะครับผมน้องที่เขาหน้าตาผสมกันระหว่างลิลิตกับไดริสอ่าน้องไดริสนะครับผมจำได้ละ น้องตัวนั้นนะครับผมต้องการรองเท้านินจาจริงๆเนาะเพราะว่าน้องตัวนั้นอ่ะยิ่งก่อสร้างนะครับผมก็จะยิ่งเมืองผุดเนาะถึงแม้จะโดน nerf เปอร์เซ็นต์นะครับผมแต่ลุงก็จะเล่นน้องให้จงได้นะครับผมอย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็นรองเท้าโล่ดรอปเนาะต่อมาก็เป็นรองเท้าโล่นะครับผมอย่างสุดท้าย ก็เป็นรองเท้ากับดักโอ้ยการกลับมาของรองเท้าเหรอโอ้โห ส่วนวิธีการหาแลนด์มาร์คผีสิงนะครับผมเราสามารถหาได้จากการหาใบรับรองอาคาร A บวกนะครับผมพร้อมกับรองเท้าพัง A เนาะอันนี้แปลกนะครับผมรองเท้าพัง A หาสามนะครับผม A บวกหาสองดังนั้นเราจะปิด A บวกก่อนก่อนที่เราจะปิด A นะครับผม โอเคนะโอเคก็จะมีอีเวนต์แลกเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนให้เป็น Limited Edition เนาะโอ้ยหน้าตาน่ารักเชีย นี่มันเศษรองเท้าไม่ใช่เหรอ เนี่ยคุณคุณเอาเศษรองเท้ามา มายัดผมเนี่ย <laughs> แล้วทำไมไม่เอาตัวจริงๆมาใส่เป็นลุงอะไรก็ได้เนี่ยเอาอย่างเงี้ยมาใส่เป็นลุงทำไมต้องเอารองเท้าพังมาใส่เป็นลุงครับ งงไม่เข้าใจ โอเคอันนี้ก็เป็นรองเท้านินจาเนาะ Limited Edition นะครับผมถ้าเกิดว่ารอบที่แล้วใครยังไม่ได้อัปเกรดเป็น Limited Edition ก็สามารถเอามาอัปเกรดในอีเวนต์นี้ได้นะครับผมการอัปเกรด Limited Edition ก็ไม่ได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์แต่อย่างใดนะครับผมแต่ทำให้ดูรวยขึ้นแค่นั้นเองเนาะ โอเค รองเท้าแลนด์มาร์กเหรอ อืม ลุงจำไม่ได้ว่ารองเท้านินจาเขาบวกเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์น่ะถ้าเกิดว่าบวกเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ ประโยชน์ที่ได้จากรองเท้าแลนด์มาร์กน่าจะเยอะกว่า เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับผมลุงก็ไม่มีจี้นี้ลุงก็จำไม่ได้หรอว่าเขาเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่กัน บวกเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบสอง นะครับผม หรือว่าเราจะรอเวอร์ชัน dark คิดว่ามีไหมรองเท้านินจาเวอร์ชัน dark คิดว่ามี ดังนั้นหาจี้นี้ก่อนเหรอ ทำไมลุงเป็นคนเลิ่กลั่กขนาดนี้ครับผม โอเคถ้าเกิดว่าใครจะหาไหนก็อย่าลืมมาแชร์กันก็แล้วกันนะครับผมเราจะได้ discuss กันเนาะว่าเฮ้ยเล่นตัวนี้แล้วหาอันไหนอ่ะคุ้มกว่ากันอะไรประมาณนี้นะครับผมส่วนอีเวนต์อื่นๆก็ไม่อ๋อมีนี่ไง login นะครับผมก็จะได้รับวิญญาณหลงทางนะครับผมแล้วก็เล่นด่านบ้านผีสิงเนาะแล้วก็ login แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าเกิดว่าเราสะสมวิญญาณบ้านผีสิงนะครับผมครบ สองชิ้นเนาะก็ได้ลูกบาศก์เพนกวินแก้มแดงไปเลยในนี้ก็จะมีนะครับผมสุ่มเนาะอันนี้ก็คือสุ่มนะครับผมเพชรหนึ่งร้อยจนถึงห้าร้อยนะครับผมลูกอมดาวสองร้อยจนถึง หนึ่งพัน นะครับผมแล้วก็ที่พิเศษสุดๆเลยก็จะมีอีโวเอื้ออยู่ในนี้ด้วยนะครับผมถามว่าใครจะได้ เนี่ยสองร้อยเล็งไปเลยได้แน่นอนนะครับผมโอเคนะเอ้ยถ้าเกิดว่าเขาเอา ลูกอมดาวมาแจกขนาดนี้อีเวนต์ต่อไปลูกอมดาวปะ แล้วก็ภายในเดือนนี้ก็จะมีครบรอบแปดปีด้วยนะครับผมอย่าลืมเก็บเพชรไว้หากิจกรรมครบรอบแปดปีด้วยเนาะน่าจะมีอะไรที่แบบ เบิ่มเบิ่มอยู่ในนั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลุงขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมไปละ ชุบชุบ